ไปพร้อมๆกันทำง่ายๆนะคะแตะที่ Facebook อันดับแรกคือแตะที่ Facebook ขอบคุณค่ะพี่ผู้ แตะที่ Facebook เสร็จแล้วมาที่ขีด3ขีด ตรงขีด3ขีดนี้แตะเข้าไปแล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง เลื่อนลงไปด้านล่างด้านล่างด้านล่างแล้วเจอคำว่าเพื่อน มีรูปคนน้อยๆอยู่2คนคู่กันแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะสวัสดีน้องเต็มนะคะ แบบนี้เลยเราไปแตะตรงคำว่าเพื่อน เราไปแตะตรงคำว่าเพื่อนนะคะเสร็จแล้วเขาจะขึ้นมาว่า ข้อความข้างบนเขาจะขึ้นมาว่าการแนะนำ แล้วก็เพื่อนทั้งหมดมี2ช่อง การแนะนำแล้วก็เพื่อนทั้งหมดสวัสดีครับพี่เอพี่เอกกรี๊ดอะไรกรี๊ดอะไรสวัสดีโค้ชพี่นงด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยทันสดพี่เอกบอกทันสดขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราไปกอดกันเนาะตรงไหนดีมาเลยมาลพบุรีต่อเลยพี่มัมต่อมาตรงเพื่อนแล้ว แต่ตรงเพื่อนเสร็จแล้วนะคะเขาจะขึ้นกรอบมาว่าการแนะนำแล้วก็เพื่อนทั้งหมด ให้แตะคำว่าเพื่อนทั้งหมด แล้วเราจะเห็นว่ามีเพื่อนอยู่กี่คนเขาจะมีจำนวนบอก เสร็จแล้วเขาจะมีบอกว่าเรียงลำดับ มีจำนวนของเพื่อนบอกแล้วมีคำว่าเรียงลำดับ ให้ไปแตะคำว่าเรียงลำดับนะคะ แตะตรงคำนี้เสร็จปุ๊บ จะได้เพื่อนทั้งหมดที่เรามีอ๋อเดี๋ยวพี่หม่ำผิดพี่หม่ำข้ามไปนิดนึง เรียงลำดับอันนี้เสร็จแล้ว เขาจะมีกล่องข้อความขึ้นมา3กล่องเล็กๆด้านล่าง อันแรกเขาจะบอกว่าค่าเริ่มต้น อันที่สองจะบอกว่ามีเครื่องหมายชี้ขึ้น เครื่องหมายชี้ขึ้นอันนี้เขาจะบอกว่าแสดงรายชื่อเพื่อนที่เพิ่งรู้จักล่าสุด แสดงรายชื่อเพื่อนที่เพิ่งรู้จักล่าสุด เขาขึ้นมาแบบนี้นะคะลูกศรชี้ขึ้น ลูกศรชี้ลงเขาจะบอกว่าแสดงรายชื่อเพื่อนที่รู้จักนานสุดๆแล้วอะไรประมาณนี้ นานสุดก่อนนี้เขาจะขึ้นคำนี้มาคือเพื่อนก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วอะ แล้วเราไปแตะลูกศรชี้ลง แต่อันที่เพื่อน ที่รู้จักกันมานานแล้ว เพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วแตะเสร็จปุ๊บ เขาจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นคนแรกมาเลยเพื่อนเราคนแรกคนที่1คนที่2คนที่3เรียงมาเป็นตับๆเลยมี 4,000 คนเขาก็จะเรียง 4,000 คนโดยขึ้นคนแรกมาก่อนใครเป็นคนแรกคนที่1คนที่2คนที่3เขาจะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วง่ายๆ ให้ไปแตะตรงจุด3จุด สมมุติว่าเราจะลบเพื่อนคนนี้ออก เราจะเลิกเป็นเพื่อนกับคนนี้พี่แหม่มสมมุตินะ ให้ไปแตะที่จุด3จุด แตะจุด3จุดแล้วเขาจะขึ้นมาว่า เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็จะบอกเลยว่าไอ้คนนี้คนแรกเนี่ยเราเป็นเพื่อนกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วจะมีอีกช่องหนึ่งบอกว่าส่งข้อความ เลิกติดตามบล็อก สุดท้ายคือเลิกเป็นเพื่อน จำได้ไหมคะว่าดูไลฟ์ครูเมื่อวานนี้ครูบอกว่า ไม่ต้องไปบล็อกเขา ให้ unfriend เขาให้เลิกเป็นเพื่อนกับเขา ไปกดเลิกเป็นเพื่อนเลย กดเลิกเป็นเพื่อนแล้วไปแตะยืนยัน กดเลิกเป็นเพื่อนแล้วแตะยืนยันนะคะ อันนี้คือเรามาแตะที่จุด3จุดเราจะได้หน้าตาแบบนี้